ขึ้นแท่นว่าที่คุณพ่อคุณแม่ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับเจนนี่รัชนกสุวรรณเกตหรือเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นกับสามียิว ฉัตรมงคลที่ตอนนี้เจนนี่กำลังตั้งครรภ์ลูกสาวตั้งชื่อน้องยูจินทั้งคู่ก็ได้ซื้อบ้านหลังใหม่หลังใหญ่ที่กรุงเทพไว้เพื่อเป็นของขวัญให้ลูกสาวคนแรก ซึ่งจากที่ทราบกันว่าหนุ่มยิวมีอาชีพเป็นตำรวจและตอนนี้เขาก็ได้ลาออกแล้วทำเอาหลายคนสงสัย เหตุผลในการลาออกจากราชการตำรวจล่าสุดยิวได้เปิดสาเหตุที่ลาออกแล้วผ่านรายการตีท้ายครัวโดยเผยว่าพอเรามีครอบครัวมันไม่ใช่แค่เราคนเดียวเพราะว่าเรามีลูกมดดำถามว่าคนมองอีกว่าแบบดูสิเอาผู้ชายมาเลี้ยงเลยยิวก็เผยต่อว่า ก่อนหน้าที่ผมจะออกผมก็มีรายได้ที่เป็นหลักอยู่แล้วจะออกไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆก็ออกเลยมีธุรกิจเป็นของตัวเองอยู่แล้วเจนนี่เผยต่อว่าเรื่องแบบนี้อธิบายไปก็อวดรวยปกป้องมันไม่รู้จะพูดยังไงแต่ตอนนี้อยากให้รู้พอมาเป็นครอบครัวเดียวกันแทบจะไม่อยากให้ลงลึกเลยว่าใครจ่ายใครอะไร เพราะมันคือครอบครัวแล้วอะ